อยากให้เธอรู้ว่ายังมีฉันยืนอยู่ข้างเธอ จะยืนอยู่ตรงนี้จะรอเธอตรง
โห แขนกูนึกว่าไป นึกว่าเป็นอะไร
หรือว่าท่อนสูง
นี้เพื่อเธอคนเด
ก็บอกกูสิ
เจ
ียว
เจไม่มา happy birthday กับ
Happy birthday ค่ะไว้
ไม่ว่าทางจะคดเคี้ยวทางจะลด
ยาสีฟันเลยเมื่อกี้ไม่ได้นัดคิวเลยนะ
หนึ่งสอง
เลี้ยวเท่าไหร
สาม
จะนานสักเพียงไหนจะนานสักเพียงไหนจะนานนานเท่า
ใหญ่ไปไหม
เอาใหม่
ไหร
มึงนี่เป็นคนไม่มีสิทธิ์ในการถ่ายรูปน้อยหย่อยเนาะ
ยังคงเก็บเธอไว้จะเก็บ
มากมากมาก
ถ่ายประมาณ
ใหญ่
กูถ่ายรูปมาสวยทุกรูปดูมันถ่ายรูปกู
ยี่สิบรูป เออ
หนึ่งสองสาม
โอ้
อ่ะ
เห็นว่ากูอ้วนก็บอกกูว่าเอออีพึ่งมึงอ้วนมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขากูใหญ่อีกแล้วทีนี้
และนี่คือเสียง
ให้หย่อยถ่ายไป
เสียง
นี่
ถ่ายกูหน่อยถ่ายให้กูสามรูป
เพลงที่มาจากใจ
นี่ไม่
มองงักอย่างเดียว
มีเค้กให้พึ่งนะนี่แหละเค้กวันเกิดเมื่อกี้ที่เราเป่ากันอยู่เมื่อกี้
มึงก็ดูมันไม่ balance ส่วนล่างส่วน
เออ
ขอ
บน
ใช่ไหมร้านที่เราดูกันใช่ไหมจุอ่าใช่ใช่
จงได้รับ รู้ หากเธอมีทุกข์
กี้เห็นแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรไงนึกว่าคือเค้ก
มึงดูกูถ่ายมึงดูกูถ่าย
ร้องได้ตอนที่ฉันไม่
เอ้ยต้อมเขาถ่ายทีเดียวกูก็สวยโลด
อยู่ อยากให้
เดิ
มึงว่ากูเป็น
เธอ
นดู
นางงามเด้
ว่ายังมีฉัน
อ บังหานี่
น้องมันอิจฉาคนอื่น
ยืนอยู่ข้างเธอ
ไม่
มากมันแกล้งมึง
อิจฉาผู้หญิง
ไม่กูไม่รู้ว่า
จะยืนอยู่ตรงนี้จะรอเธอ
มุมไหนมึงสวยมึงรู้กันไงว่ามุมนี้
มึงถ่ายไปทั่ว
ตรง
สวย
เป็นที่ไม่ต้องมึงมั่ว
นี้เพื่อเธอ
กูก็เป็นแค่
เว้ย
คนเด
มุมนี้กูสวียกูเอามาครอปได้
ยว
อ่า
ไม่ว่าทางจะคดเคี้ยวทางจะลดเลี้ยวเท่าไร
ทางจะลด หน้ามันถ่ายกูหัวทุกรูปเลยแม่ง
จะนานสักเพียงใด
เออให้มันถ่ายให้บ่ได้ดิ
เอานานสักเพียงไหนจะนานนานเท่าไร
ถ่ายไม่สวย ไปช็อต
ยังคงเก็บเธอไว้จะเก็บเธออยู่ในใจเสมอ
ร้อนไหมกูจะเปิดแอร์ให้เย็นกว่านี้เพราะกินเบียร์มันต้องร้อน
เออแอร์มันร้อนไหม หรือว่าเราไปเปิดห้องไหนวะห้องแอร์นี้วะ
อยู่ในใจเสมอ
เราต้องปิดห้องน้ำปะล่ะ
เปิดให้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกแอร์มันลงตรงนี้
นี่มันเริ่มมีแรงแล้ว
อยู่ในใจเสมอ
อันนี้ก็อร่อยนะ
อยู่ในใจเสมอ
ถ่ายชุดถ่ายชุดกินเหล้าให้กูหน่อย เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวถ่ายทุกคนดีกว่า ไปเอาแว่นมากัน
ที่อยู่ในใจ เสมอ